เธอฉันผ่านตมมาแล้วจ้า ตอนนี้ฉันอยู่ฮ่องกงแล้วจ้า
ร่ำรวยขอให้ปังปังปังนะสา
พลังงานดีๆจะมา ขอเงินได้เงิน ของานได้งาน ขอโชคลาภประสบความสำเร็จ
แล้วยู่อีเนี่ยเขาเรียกว่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ ให้ประทานโชค คือเหมือนกับแก้วสารพัดนึกคุณอยากได้โชคลาภด้านไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเสี่ยงโชคก็คือตรงเนี้ย
เพื่อเราจะไปขอพรเรื่องความรัก เราเชื่อว่าลูกเพจหลายๆคนก็อยากจะสมหวังในเรื่องของความรักตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบกัสในอีจันพลังมูนั่นเองค่ะนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮ่องกงแล้วค่ะนะคะอ่ะเราจะไปมูที่ไหนแล้วก็ในมูเนี่ยมีทิปขอพรเรื่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตามโบกัสมาค่ะ
เราจะไปสามวัดให้ครบเป็นวัดที่เป็นแบบว่าหนึ่งทุกคนอยากได้ทรัพย์
ค่ะ
ทุกคนอยากได้การงานและที่สำคัญทุกคนอยากได้ความรัก
อืม อืม
ความรักไม่ได้เชิงชู้สาวนะใครเห็นเนี่ยก็จะมีความรักและเอื้ออาทร
อ๋อเสน่ห์เสน่ห์ใช่ไหมคะ
แล้วสำหรับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะคะ เอ็กซ์ วาย แซด ก็สามารถไปขอกับองค์นี้ได้ก็คือเป็นความรักที่หลากหลายองค์เจ้าแม่ดอกทองแล้วพรุ่งนี้เราจะนั่งเรือไปด้วยกันค่ะอ่าค่ะ
อ๋อ นี่แล้ววันนี้อาจารย์ตรงฟาง อาจารย์ตรงฟางเดี๋ยวจะพาเราไปไหนก่อนคะอาจารย์ตรงฟาง
วันนี้นะคะจะพาไปที่ Repulse Bay นะคะแล้วจะไปขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็องค์พระแม่ทับทิมนะคะ ใครที่อยากสุขภาพดีนะค้าขายมั่งคั่ง ร่ำรวยเงินทอง ก็ต้องไปที่ Repulse Bay เป็นเกาะฮ่องกงที่คนรวยๆเขานิยมอยู่กันนะถูกต้องค่ะ
วัดแรกก็ปังแล้ววะเนาะ
ถูกต้องค่ะ ใครไปกับตรงฟ้านะคะ ปังทุกปังไม่ปังไม่รู้แต่คนรวยขึ้นนะคะ
อ่ะ เออ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปมูกันค่ะ หุยอากาศยังโอเคอยู่ใช่ไหมพี่เก่ง อ่ะให้ดูฮ่องกงก่อนนะคะ น่าจะยี่สิบกว่าองศา
เวลาที่นี่จะไม่เหมือนเมืองไทย เวลาที่นี่จะเร็วกว่าเมืองไทยหนึ่งชั่วโมงค่ะ
นี่นะคะ นี่คือเต่าจริง ๆ เลยนะ นี่
เต่าเนี่ยแล้วขอพรเรื่องสุขภาพให้เราเนี่ย อายุยืนแต่ไฮไลท์อยู่ข้างในค่ะมา
เรียกว่าดีแล้วยู่อีเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ ให้ประทานโชคคือเหมือนกับแก้วสารพัดนึกอ่ะคุณอยากได้โชคลาภด้านไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเสี่ยงโชคก็คือตรงเนี้ยที่คนจะลูบแล้วเมื่อก่อนนะเวลาลูบเนี่ยเขาจะลูบยังไงรู้ไหมเอ่ย ง่ายๆเลยนะเวลารูปเนี่ยทุกคนก็บางคนไม่มีกระเป๋าก็ที่เขาใส่กระเป๋ากางเกงถ้ามีกระเป๋าก็แบบนี้เลยก็คือง่ายๆนะเนี่ยรูปแบบเนี้ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยแค่ครั้งเดียวพอแล้วก็ใส่กระเป๋าเนี่ยเป็นเคส อ่าแค่นั้นพอขอพรกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภเสร็จปุ๊บ คือความหมายของสัตว์เมืองไทยเนี่ยที่ใหญ่เป็นสัตว์ประจำประเทศก็คือช้างใช่ไหมเอ่ยแต่ถ้าคนจีนเนี่ยสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดเปรียบเสมือนฮ่องเต้ก็คือมังกรมังกรเนี่ยบางคนเนี่ยบอกว่าเวลาเรื่องของฮวงจุ้ยใครบางคนเนี่ยบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยมีมังกรอยู่ทำไมได้มังกรเข้าบ้านปุ๊บธุรกิจไม่ดีนั่นคือบารมีคุณยังไม่ถึง คนฮ่องกงเนี่ยคุณไปบ้านแต่ละบ้านนะบางบ้านไม่กล้าไว้มังกร เพราะเขาถือว่าบารมีไม่ถึงไว้เสร็จปุ๊บธุรกิจที่คุณมีก็จะสลวนทันทีเวลาเราขอพรเนี่ยเรื่องของมังกรเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้จะเป็นแก้วมังกรที่
อืม
องค์เทพพรุ่งนี้เราจะนี่เราเจอลูกมังกรนะพรุ่งนี้เราจะไปต้นกำเนิดไปหลงโหมหมิวก็คือวัดแม่มังกร นี่ก็คือเราจะได้ขอพรและเวลาบอกชื่อนามสกุลของเราแล้วพรที่เราอยากได้แล้วเราตั้งจิตอธิษฐานมองไปด้านล่างที่เขาตัวข้างล่างเห็นไหมเอ่ยจะมีเต่าเนี่ยคือสิ่งไหนที่เราขอเนี่ยมันจะเป็นพรที่ยืนยาวที่สุดแค่นั้นเอง
เต่าจริงไหมฮะ
เต่าจริงนะ
โอเคค่ะอ่ะนะ
เต่าเดิน
เห็นไหมเป็นเต่าจริงๆนะแล้วไม่ต้องโยนเหรียญลงไปนะ เออ
ซึ่งทางเข้าวัดเป็นทางเข้าแบบ exclusive มากๆ โดยปกตินักท่องเที่ยวเขาจะเข้าทางหลักเพราะว่าเป็นทางเข้าใหม่ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าที่นี่เป็นประตูรุ่นบุกเบิก และเราก็จะได้ไปไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ ซึ่งองค์นี้เป็นองค์ที่มีความเชื่อว่าจะประทานในเรื่องของโชคลาภอำนาจวาสนาบารมี เพราะเป็นองค์ที่สมบูรณ์ที่สุด จากนั้นด้านข้างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ เราจะไปขอพรกับเต่า ซึ่งเต่าเนี่ยก็จะช่วยให้เราอายุยืนยาว และเราก็สามารถจะขอพรในสิ่งที่ปรารถนาขอพรได้ไว ขอพรได้สำเร็จ เอาตรงนี้ใส่มือ
ร่ำรวยขอให้ปังปังปังนะสาธุ
หลายคนก็จะมาขอพรนะคะ แล้วก็ให้เฮงๆปังๆนะคะ
ทุกคนทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็องค์หมาโจ้เทียนโฮเซียบอนะคะ ที่นี่เป็นตำแหน่งฮวงจุ้ยที่ดีที่สุด เราจะทำการขอพรพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์ไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มทำพิธีแล้วนะคะ第一题，红看观世音菩萨祈祷观音。今日我带领来自泰国以及各地的众弟子，弟子自报姓名，เอ่ยชื่อนามสกุล
ข้าพเจ้านายปุริสิมินดา
吾以诚之心，虔诚叩拜，感念天地恩德，天恩如父，地恩是母，坚和论者，慈担生命，五敬礼三宝，佛陀佛法，僧伽师乃无上慈慧实道，并礼敬大大慈大悲观世音菩萨以及南海古佛，今无邪众弟子善心，远道而来，有圣玄学远天地，福望圣恩，随见民无等精神，是吾等所求皆遂，家宅安康，事业昌隆，诸战悉除，至死为余，功成功成功成，富甲天下，富甲天下，富甲天下，幸福幸福幸福。第一题，红看观世音菩萨祈祷观音。今日我带领来自泰国以及各地的众弟子。ต่อไปจะเป็นบทอาราธนาสรรเสริญองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เป็นบทที่ ทุกท่านควรจะสวดเอาไว้ในช่วง ยี่สิบ ปีนี้นะคะ เป็นยุคแห่งเพศภัย แล้วก็เป็นยุคของฮวงจุ้ยยุคเก้านะคะ ถ้าใครที่สวดไม่ได้นะคะ เราก็จะสวดไปพร้อมๆกันค่ะ สุตันเนตันเตนะโมทิเจริโตอิตงมยพโรเจติสุปะไร มปะมไรโมตีรีอีชีอีซีสันลาสันนาโอไลสัน ปอไลสันลีปาสันปาสันปอไรเซเย ฮูรูฮูรูโมไร ฮูรูฮูรูสีรี สาไรสาไรสีรีสีรีสุลูสุรูภูทีเยภูทีเยภูทอเยภูทอเย มีจีรีเยนาไรจินสือจี รีสาธุสาธุสาธุ老神阔脚菩萨健康平安สาธุสาธุค่ะ
ทุกคนค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์เลยที่อยู่คู่บารมีกับองค์เจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรนั่นก็คือนี่องค์เจ้าแม่ทับทิมที่เขาบอกว่าเขาสร้างมาก่อนองค์เจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าบริเวณพื้นที่แห่งนี้เมื่อก่อนเนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ว่าใครจะออกทะเลก็จะได้รับอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งพอหลังจากที่เขาเนี่ยได้มีองค์เจ้าแม่ทับทิมอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะไม่มีเรื่องของผู้อุทกภัยทางน้ำทั้งหมดเลยอุบัติเหตุทางน้ำ
ก่อน น้อยลง
และที่สำคัญค่ะใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายให้มาบอกเจ้าแม่ทับทิมนะคะแล้วก็มายืนขอพรกันนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะวันนี้สำหรับใครที่มีธุรกิจนะคะขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวยสมปรารถนานะคะบอกกล่าวองค์เจ้าแม่ทับทิมหรือว่าใครยังไม่เคยได้มีโอกาสมาที่ประเทศฮ่องกงครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะนะคะขอพรนะคะจากองค์เทพที่นี่นะคะถ้ามีบุญขอให้ลูกเพจอีจันบันเทิงได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้มากราบนะคะองค์เจ้าแม่ทับทิมที่ประเทศฮ่องกงนั่นเองค่ะนะคะอ่ะไป
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนสะพานเหรอ
สะพานต่ออายุจริงนี่มาเลยจะบอกให้
เอ้ย
แต่ก็ต้องเดินข้ามสะพานนะเดินแบบสวยๆเดินสวยๆ
ต้องเดินสวยๆนะจะได้ค่ะ จะได้ต่ออายุแบบสวย
ใช่ใช่ใช่อายุยืนอะไรอย่างนี้ไง แล้วเราสังเกตความสวยงามของที่นี่นะถ้าใครที่ชอบเรื่องมูเตลูเนี่ย วัดนี้จะเป็นที่แรกที่สำหรับใครที่มาฮ่องกงครั้งแรกจะต้องมาที่เจ้าแม่กวนอิมรีพับเบย์
ๆอืม
มันคือ basic ของการมามูเตลูที่นี่เลยเพราะที่นี่คืออะไร
ที่พลังงานดีมาก
เพราะที่นี่คืออะไรรู้ไหมเวลาที่เราบอกว่าเราข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขามาและที่นี่ด้านหน้าเป็นแม่น้ำนะคะเป็นน้ำทะเลนะคะก็จะให้เราไปยืนรับพลังงานดีๆนะคะ
อืม
พลังงานดีจริงที่นี่เนี่ย
ข้างหลังก็เป็นขาว
แล้วข้างหลังก็เป็นเขาเนี่ยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมากัน แล้วก็เราสังเกตเทพจีนเนาะเขาก็จะมีความสวยงามอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปยืนแล้วมันจะมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งเลยนะ จุดที่มีพลังงานหยินกับหยาง
อุ้ย
อ๋อสุริยันจันทรานะคะสิบสี่ชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลยืนอยู่ตรงกลางแล้วให้เรามองออกไปที่ทะเลนะคะเขาบอกว่าเวลาที่เราปล่อยใจให้สบายๆอ่ะแบบมีสมาธิอ่ะพลังงานดีๆจะมาขอเงินได้เงินของานได้งานขอโชคลาภประสบความสำเร็จเพราะหลายคนประสบความสำเร็จจากที่นี่หรือแม้แต่หลายๆคนขอลูกนะคะก็สำเร็จเช่นเดียวกันแต่วันนี้รู้สึกน้ำจะลดนะเพราะว่าถ้ามีน้ำตรงนี้จะเป็นน้ำหมดเลย
อ๋อเออใช่
น้ำลดน้ำลดน้ำลด
น้ำรถ
น้ำลด
อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เรามาตอนเย็นหรือเปล่า
ไม่หรือว่าฤดูนี้ของฮ่องกงไหมอะใช่ไหม
เออ
แต่ทะเลเขาสวยจังเลยเนาะ
ใช
อ่ะทุกค่นเดี๋ยวเราจะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เดินข้ามสะพาน
บอกมีเคล็ดลับไหมว่าตอนข้ามต้องทำยังไง
นี่ว่านี่ว่าน่าจะเป็นใช้เท้าซ้ายในการก้าวตลอดเพราะเรียกว่าเรียกสิริมงคลนะคะ
ถูก
แล้วก็แล้วก็ให้เฮงปังอลังเวอร์เหมือนกัน
ตอนตอนตอนข้ามต้องอธิษฐานอะไรไหม
นี่จะพูดในใจนะของานก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่พูดแค่นี้พองานก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่แค่นี้เลย
อ่า นี่นะคะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
อ่านี่เดี๋ยวเราจะเราจะข้ามไปกับทุกคนเลย
สวยมาก ไปข้ามไปพร้อมกันก้าวเลยนะ
อ่ะมาค่ะ ก้าวซ้ายตั้งแต่บัดนี้เลยนี่ ซ้ายอืม
ไป
เงินก้อนใหญ่งานก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่งานก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่ แล้วก็จะเป็นสะพานที่เราเดินต่ออายุกันนั่นเองค่ะทุกคน
นะครับเอานิ้วก้อยลอดปุ๊บอย่างเงี้ย ติดกันเอาปลายติดกัน ติดกันยืนขอ
แล้วแล้วแล้วข้างหน้า
เดี๋ยวเขาจะไปขอคู่กัน
อ๋อนี่ขอคู่
ถามตัวเองก่อนว่าโสดหรือไม่โสดแล้วก็
อ๋อขอไม่เหมือนกันเหรอคะ
เขา ไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาให้มีการทำนิ้วแบบนี้ดูนะสิบนิ้วอย่างนี้นะ
อ๋อ อ่า อ่า
แล้วก็กำนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นแบบ I love you ค่ะสัญลักษณ์อย่างนี้ค่ะแล้วเอานิ้วก้อยเนี้ยค่ะเสียบเข้าไปนี่ดูนี่นี่ เสียบเข้ามาอย่างนี้นี่แล้วก็อย่างนี้นี่
อ๋อไหนโชว์ดิอ๋อ
เห็นไหมนี่ นี่จากพลังแห่งรักไง สุริยันจันทราจงสำแรงฤทธาณบัดนี้นี่มาแล้วเห็นไหม
อ๋อ
นี่เห็นปะเห็นไหม
เขาบอกว่าคนมีคู่
คนมีคู่เนี่ย
ลูกขึ้น
ให้รูปขึ้นเพราะความรักจะได้มั่นคง ยืดยาวให้ไม่มีปัญหาใดๆแต่คนที่ยังโสดอยู่รูปลงแล้วก็บอกเลยอยากได้สเปคขาวตี๋หล่อ
เออ เออ แบบไหน
รวยไม่รวยเซอร์หรือว่าอ้วนดำแล้วแต่อ่า
ให้เราจินตนาการเลย
จินตนาการเอาแล้วเดี๋ยวโบกัสจะรูปนะรูปลงก่อนนะสำหรับคนไม่มีคู่นะแล้วทุกคนก็จินตนาการเอานะคะอืม
เออ ไปให้โฟกัสเป็นตัวแทน
ใช่ นี่ สุริยันจันทรานะคะ จริงเห็นไหมเราชอบมาก การดูเซเลอร์มูนเนี่ยมันมีผลต่อการมูนะ นี่มา นี่ แล้วก็นี่เราบอก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทพจันทราค่ะ เทพจันทรา
อันนี้ขอพรอยู่นะ นี่เทพจันทรา
อ่ะไป ทุกคนค่ะ เราเชื่อว่าคนไม่มีคู่
ก็คือถ้าเป็นภาษาเนี่ยเขาจะเป็น
คนไม่มีคู่นี่คือรูป
รูปลง
ด้ายแดง
รูปลง
รูปให้เข้าหาตัว
คนที่ความรักกินไม่ได้เขาเลย
อ่ะทุกคนตั้งจิตอธิษฐานแล้วขอพรไปพร้อมกันนะคะ
หน้าใต้น้ำไม้ไฟทองใต้
ขอให้คนรักคนหลง ขอให้คนที่ติดตามลูกเพจ
ก็คือมั่งคั่ง
love you นี่ไง
แล้วแบบมีความรักแต่ความมั่นคงเขาจะใช้
ดูหวยตลอดอ่ะดูหวยที่ไรดูทุกทีอ่ะ
เขาไปดูเลยออกรายการ
โสดเหรอ รูปลงอ่ะ
ก็เป็นตัวแทนให้ลูกเพจไง
อ๋อ
จริงๆเราไม่โสดนะคะ แล้วก็กอด แล้วก็กอดหิน กอดหิน กอดหินนี่ไง จะได้มีคนกอดเราแบบนี้ เออ โอเคนะคะทุกคน
เป็นเรื่องการ
ไม่ทำข่าวหรอกลูกไปเถอะ
อันนี้ขออะไร
นี่เห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นพลังงาน พลังงานฟ้าดินนั่นเองค่ะ พลังงานฟ้าดินสวยมาก พลังงานฟ้าดิน
มามาถ้าใครเคยมาแล้วจะบอกก่อนครับว่าจุดที่คนจะรอรอแบบใช้เยอะมากก็คือจุดที่ไฉสิงเอียะด้านล่างข้างบนบอกก่อนแล้วครับว่า unseen ไม่ค่อยมีคนพาขึ้นไปเพราะมันเป็นของของโบราณดั้งเดิมแต่ว่าอันนี้ของเราคือพาพาไปแบบ ลึกเลย ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ในที่
ที่อยู่ในที่
ดินต่อน้ำ
ดินต่อน้ำ
ช่วยนำพา
ช่วยนำพา
สิ่งไม่ดี
สิ่งไม่ดี
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ไหลลงสู่ทะเลด้านหน้า
ไหลลงสู่ทะเลด้านหน้า
และขอให้ย้อนกลับมา
และขอให้ย้อนกลับมา
แต่สิ่งดีๆ
แต่สิ่งดีๆ
ความเป็นมงคล
ความเป็นมงคล
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวด้วยเถิด
และครอบครัวด้วยเถิด
และอธิษฐานในใจในร้อยตัวเนี่ย เขียนไม่เหมือนกันนะครับความหมายก็ไม่เหมือนกันแต่ในร้อยตัวความหมายเป็นมงคลหมดเลย ถึงจะเขียนไม่เหมือนกันความหมายไม่เหมือนกันในหนึ่งร้อยตัวนี้ก็จะออกเสียงเดียวออกเสียงว่าซิ่ว เพราะนี่คือจุดซิ่วแม้แต่ตัวที่เรายืนอยู่ก็คือจุดซิ่วตรงนี้เราก็อธิษฐานบอกชื่อนามสกุลขอโชคขอลาภขอสิ่งดีๆความเป็นมงคลเข้าตัวเสร็จแล้วเดินขึ้นมาบนนี้นะครับจับหยกโบราณหนึ่งครั้ง ลูบลงมาลูบตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์โบราณเป็นรูปเลขแปด
อืม
เลขแปดแนวตั้งจะเป็นเลขโชคลาภเสร็จแล้วรูปเลขแปดแนวนอน แนวนอนจะเป็น infinity นะครับ แต่ว่าเราให้ละเอียดไปกว่านั้น เลขแปดแนวตั้งให้มาจบที่องค์กังหันสั้นแชกงที่อยู่ด้านล่างมองนะครับ เราจะไปวัดแชกงพรุ่งนี้กังหันอยู่ตรงนี้ แถวที่สองขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ
สำหรับวันแรกของการขอพรจัดเต็มอิ่มบุญ อิ่มท้องมากๆสำหรับใครที่ติดตามโบกัสพลังมูสามารถขอพรร่วมกับโบกัสได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ และพรุ่งนี้จะไปวัดไหนบ้างต้องติดตามโบกัสในอีจันพลังมู อี พี หน้าจะไปที่ไหนห้ามพลาดค่ะ วันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆจะพาไปกินอาหารทะเลสดๆแล้วมาอย่างนี้สดมาก สวยอ่ะ